สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งทางโรงเรียนของเราได้หยุดทำการสอน แล้วให้นักเรียนเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน ซึ่งวันนี้เป็นชั่วโมงภาษาไทยของนักเรียนชั้นป หนึ่ง คุณครูได้นำอักษรกลางมาให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ ซึ่งพยัญชนะของไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว แล้วแบ่งแยกออกเป็น สาม หมวดหมู่ด้วยกันก็คือ หมวดแรกที่คุณครูจะให้นักเรียนเรียนวันนี้ก็คือ พยัญชนะอักษรกลาง ซึ่งมีทั้งหมด เก้า ตัวด้วยกัน แต่วันนี้คุณครูนำมาให้นักเรียนเรียนรู้แค่ เจ็ด ตัวนะคะ จากหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่คุณครูเปิดอยู่นี้นะคะ ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ด ตัวจาก เก้า ตัว วันนี้เราเรียนกันแค่ เจ็ด ตัวก่อนนะคะ ซึ่งเรามาฝึกออกเสียงกันทีละตัวนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าอักษรกลางนี้เป็นพยัญชนะที่มีเสียงเป็นเสียงสามัญนะคะ เสียงสามัญก็คือถ้าเปรียบเทียบก็เป็นเสียงกลางๆนะคะ ไม่มีเสียงสูงเสียงต่ำ เวลาเราไปฝึกสะกดคำมันก็จะออกเสียงสำนวนกลางๆนะคะ ซึ่งมันผันได้ครบทั้งห้าเสียง แต่วันนี้เราให้ออกเสียงพยัญชนะก่อนนะคะะมาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะ คุณครูคลิกมาที่ตัวกอไก่สีแดงๆนี้นะคะ กอไก่จะออกเสียงว่าก ก ก นักเรียนก็ฝึกพูดอ่านตามคุณครูนะคะ ต่อมาอักษรพยัญชนะตัวนี้สีเขียวก็คือจอจานใช่ไหมคะนักเรียน จอจานก็จะอ่านออกเสียงว่า จอ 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 นะคะ ต่อมาอักษรตัวถัดมาก็คือดอเด็กเนี่ยค่ะ สีม่วงๆที่คุณครูคลิกมาตรงนี้นะคะ นักเรียนก็อ่านออกเสียงว่า ดอ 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 นะคะ ต่อมาอักษรตัวที่สี่ที่เราจะเรียนนะคะ ก็คือสีเหลืองๆนี้นะคะ ก็คือตอเต่าใช่ไหมคะ ตอเต่าจะมีหัวหยักนะคะ ซึ่งตอเต่าออกเสียงว่า ตอ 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 ต่อมาตัวที่ห้าก็คือตัวบอใบไม้สีฟ้าๆนี้นะคะ บอใบไม้ออกเสียงว่า บอ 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 นักเรียนอย่าลืมฝึกอ่านตามคุณครูไปด้วยนะคะนะคะ ต่อมาตัวที่หกอักษรกลางของวันนี้ก็คือสีส้มๆนี้ก็คือตัวปอปานะคะ ปอปาออกเสียงว่า ปอ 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 ต่อมาตัวสุดท้ายของวันนี้ที่เราจะเรียนรู้มีเจ็ดตัวใช่ไหมคะ ออ่างสีชมพูนี้ค่ะนักเรียนออ่าง ออ่างอ่านว่า อ อ อ นักเรียนจะฝึกพูดด้วยกันสามครั้งนะคะ ฝึกออกเสียง อ่า นักเรียนก็มาฝึกใหม่นะคะ กอไก่อ่านว่า กอ จอจานอ่านว่า จอ ดอเด็กอ่านว่า ดอ ตอเต่าอ่านว่า ตอ บอใบไม้อ่านว่า บอ ปอปลาอ่านว่า ปอ ออ่างอ่านว่า อ นักเรียนฝึกพูดได้ไหมคะ แล้วก็นักเรียนจำได้ไหมคะ วันนี้เราเรียนอักษรกลางกี่ตัวคะเจ็ดตัวด้วยกันนะคะ เราไม่ได้เรียนเก้าตัว คุณครูนำมาให้นักเรียนจำให้ขึ้นใจเลยว่าอักษรกลางซึ่งเป็นเสียงสามัญออกเสียงสามัญ นะคะ มีมีพื้นเสียงสามัญ อ่าคุณครูนำมาให้นักเรียนเรียนวันนี้มีทั้งหมดเจ็ดตัว แต่จริงๆแล้วมันมีทั้งหมดเก้าตัวนักเรียนอย่าลืมจำด้วยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำการทดสอบก่อน นะคะ เมื่อเราไปฝึกอ่านมาแล้ว เราก็มาเริ่มทดสอบว่านักเรียนจะฝึกออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ โดยที่คุณครูเปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ให้นักเรียน แล้วให้นักเรียนใช้มือนักเรียนจิ้มไปที่หน้าจอนะคะ ซึ่ง นักเรียนไม่สามารถจะมาคลิกเมาส์กับคุณครูได้ แต่นักเรียนสามารถใช้นิ้วนิ้วชี้ไปที่ตัวอักษรที่อยู่หน้าจอของนักเรียน หน้าจอมือถือนักเรียน หรือว่าให้นักเรียนบอก คนข้างๆที่นักเรียนเรียน ด้วยให้นักเรียนบอกสีก็ได้ว่าพยัญชนะอักษรตัวไหนนะคะที่ออกเสียงตาม พี่ช้างเขาจะพูดนักเรียนก็ชี้ไปนะคะ หรือให้บอกสีก็ได้นะคะ คุณครูก็จะเริ่มทำการทดสอบนะคะ คุณครูจะเปิดหน้าจอตัวพยัญชนะให้นักเรียนแล้วให้นักเรียนออกเสียง ตามน้องช้างแล้วให้นักเรียนบอกว่าน้องช้างเขาออกเสียงตัวไหนให้นักเรียนใช้นิ้วมือจิ้มไป ซึ่งนักเรียนถ้านักเรียนตอบถูกนักเรียนก็จะได้ หนึ่งคะแนนนะคะ มันจะมีทั้งหมดเจ็ดตัวที่เราฝึกอ่านมาตะกี้นี้นะคะ ถ้านักเรียนตอบถูกนักเรียนก็จะได้เจ็ดคะแนนด้วยกัน แต่ถ้านักเรียนตอบไม่ถูกไม่เป็นไรค่ะ ให้นักเรียน ค่อยๆฝึกนะคะ ซึ่งคุณครูจะเปิด ให้นักเรียนเริ่มทดสอบได้นะคะ
ให้คลิกเลือกพยัญชนะที่ออกเสียงว่า จอ
จอนักเรียนคิดว่าตัวไหนคะ ระหว่างสี่ตัวนี้ตัวแรก นี่ค่ะ ปอปลา ออ่าง จอจาน กอไก่ ออกเสียงว่าจอตัวไหนคะ ถ้านักเรียนใช้นิ้วมือจิ้มไปที่หน้า ตัวอักษรตัวนั้น ถ้านักเรียนจิ้มถูกนักเรียน หน้าจอมันก็จะเปลี่ยนสีนะคะ นักเรียนคิดไว้ในใจว่านักเรียนออกเสียงว่าจอคือตัวไหนคะระหว่างตัวที่หนึ่งที่สองที่สามถ้านักเรียนคิดแล้วนักเรียนคิดว่านักเรียนคลิกถูกเหมือนคุณครูคุณครูคลิกให้ดูนะคะคุณครูเลือกตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองถ้าใครคลิกถูกจออ่านว่าจอคือตัวนี้ก็ได้ไปหนึ่งคะแนนค่ะ
ให้คลิกเลือกพยัญชนะ
มันก็จะเปลี่ยนหน้าจอมาตัวนี้ค่ะ
ที่ออกเสียงว่า ก
กอต่อมาข้อที่สองกอออกเสียงว่ากอนักเรียนคิดว่าตัวไหนคะถ้านักเรียนบอกว่ากอออกตัวไหนคะนักเรียนคิดในใจแล้วนักเรียนใช้นิ้วมือจิ้มมาที่หน้าจอของนักเรียนเลยค่ะถ้านักเรียนคิดว่าตัวนี้ถูกนะคะเมาส์คุณครูก็จะมาอยู่ที่กอไก่อ่านว่ากอนะคะจากสีชมพูมันก็จะเปลี่ยนมาเป็นสีเหลืองแล้วมันก็จะเปลี่ยนหน้าจอไปทันทีถ้านักเรียนจิ้มมือมาที่ตัวนี้ตัวกอไก่นะคะออกเสียงว่ากอนักเรียนก็จะได้ไปหนึ่งคะแนนค่ะ
ให้คลิกเลือกพยัญชนะ
อ่าจากนั้นมาเปลี่ยนแล้วค่ะ
ที่ออกเสียงว่า ตอ
ต่อมาข้อที่สามนะคะตอตัวไหนคะถ้านักเรียนคิดไว้แล้วนักเรียนใช้นิ้วมือจิ้มมาเลยค่ะสมมุติว่าคุณครูตอบว่าตัวนี้นะคะตอเต่าเนี่ยค่ะสีส้มๆพอใช้เมาส์จิ้มมามันก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าถ้าคลิกไปอีกหนึ่งครั้งหน้าจอมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นข้อถัดไปเลยนะคะนักเรียนถ้าสมมุติว่าคุณครูคลิกไปแล้วถ้านักเรียนตอบถูกตรงกับคุณครูนักเรียนก็จะได้ไปอีกหนึ่งคะแนนนะคะ
ให้คลิกเลือกพยัญชนะ
กลายเป็นสามคะแนนด้วยกันนะคะ
ที่ออกเสียงว่า บอ
ปอนักเรียนคิดว่าตัวไหนคะตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามที่สี่นักเรียนใช้นิ้วมือจิ้มมาเลยค่ะนี่ค่ะถ้านักเรียนตอบตรงกับคุณครูคุณครูจิ้มมาที่ตัวสีชมพูนี้ถ้าจิ้มมาที่ตัวอักษรมันก็จะเปลี่ยนกลายเป็นสีเหลืองแล้วแล้วถ้าใช้เมาส์คลิกไปอีกหนึ่งครั้งมันก็จะเปลี่ยนเป็นข้อถัดไปถ้าเรียนตอบถูกคือข้อนี้ปอปาอ่านว่าปอนะคะนักเรียนก็จะได้เพิ่มไปอีกสี่คะแนน
ให้คลิกเลือกพยัญชนะ
นักเรียนตอบถูกไหมคะ
ที่ออกเสียงว่า บอ
บอต่อมาข้อที่ห้านะคะออกเสียงว่าบอตัวไหนคะระหว่างตัวที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ถ้านักเรียนคิดไว้ในใจแล้วนักเรียนคิดถูกนักเรียนใช้นิ้วมือจิ้มมาที่ตัวนั้นเลยนะคะสมมุติว่าคุณครูตอบว่าบอก็คือตัวสีเขียวพอคุณครูใช้เมาส์ชี้มาที่บอตรงนี้บอใบไม้อ่านว่าบอจากสีเขียวกลายเป็นสีฟ้าถ้าคลิกไปอีกหนึ่งครั้งหน้าจอมันก็จะเปลี่ยนเป็นข้อถัดไปและนักเรียนก็ถ้าตอบถูกนักเรียนก็จะได้ไปห้าคะแนนด้วยกันนะคะอ่านักเรียนตอบตรงกับคุณครูไหมคะคือข้อนี้ใช่ไหมคะคุณครูคลิกแล้วนะคะมันก็จะเปลี่ยนข้อถัดไปถ้าตอบถูกได้รับไปห้าคะแนนค่ะ
ให้คลิกเลือกพยัญชนะที่ออกเสียงว่า อ
อนะคะ ออกเสียงว่าอตัวไหนคะนักเรียนระหว่างตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ นักเรียนใช้นิ้วมือจิ้มมาเลยนะคะ ถ้านักเรียนตอบตรงกับคุณครูนักเรียนก็จะได้รับไปหนึ่งคะแนนด้วยกัน แต่ถ้าตอบไม่ตรงก็ไม่เป็นไรค่ะ นักเรียนค่อยๆเปิดย้อนกลับไปดูใหม่นะคะ ถ้าเราเรียนจบแล้วนะคะ นี่ ออ่านว่าอใช่ไหมคะ ออ่างอ่านว่าอพอจากสีส้มคลิกมาใช้เมาส์ชี้มามันก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าทันที ถ้าเราคลิกไปอีกหนึ่งครั้ง มันก็จะเปลี่ยนหน้าจอไปข้อถัดไป แล้วนักเรียนก็จะได้ไปรับไปอีกหกคะแนนด้วยกันนะคะ คุณครูคลิกแล้วนะคะ
ให้คลิกเลือกพยัญชนะที่ออกเสียงว่า ดอ
ดอ ออกเสียงว่าดอ น้องช้างพี่ช้างเขาออกเสียงว่าดอ นักเรียนคิดว่าตัวไหนคะ ระหว่างตัวที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ถ้านักเรียนคิดในในใจได้แล้ว นักเรียนใช้นิ้วมือจิ้มมาเลยค่ะ นักเรียนคิดตรงกับคุณครูไหมคะ ดอเด็กอ่านว่าดอคือตัวที่สองตัวสีฟ้าฟ้านี้พอเราใช้เมาส์ชี้มามันก็จะเปลี่ยนสีจากสีฟ้าเป็นสีเหลือง ถ้า double click ไปหนึ่งครั้งนะมันก็จะเปลี่ยนหน้าจอไปทันที ถ้านักเรียนตอบตรงกับคุณครูนักเรียนก็จะได้รับไปหนึ่งคะแนนด้วยกันนะคะ รวมทั้งหมดนักเรียนจะได้ทั้งหมดเจ็ดคะแนนด้วยกัน ถ้าใครตอบถูกหมดแสดงว่านักเรียนเก่งมากและใช้ความจำเก่งมากนะคะ แต่ถ้าใครตอบไม่ถูกนักเรียนย้อนกลับไปอ่านใหม่ ไปดูใหม่ได้นะคะ ฝึกอ่านออกเสียงไปเรื่อยๆนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ อักษรกลางมีทั้งหมดเจ็ดตัวที่เรานำมาให้นักเรียนเรียนในวันนี้นะคะ ถ้าใครตอบถูกก็เก่งมากๆนะคะ คุณครูขอชื่นชม ต่อมาเดี๋ยวคุณครูก็จะมี ใบงานซึ่งคุณครูให้ไปแล้วนะคะ ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก นี่นะคะมันก็คือใบงานใบที่หนึ่งตัวนี้นะคะ ซึ่งคุณครูลงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม หกแปด นะคะ ก็คือให้นักเรียน ระบายสีอักษรกลาง ซึ่งมีทั้งหมดเจ็ดตัวด้วยกันนะคะ ที่คุณครูปริ้นฝากนักเรียนไปทำที่บ้านนะคะ ให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามนะคะ จอจานอ่านว่าจอก็จะมีรูปภาพจอ กอไก่อ่านว่ากอก็จะมีรูปภาพ กอไก่นะคะ ซึ่งนักเรียนมองเห็นไหมคะ ในระหว่างถ่ายคลิปนี้มันอาจจะสีไม่เข้มนะคะ ตอเต่าอ่านว่าตอนะคะ นักเรียนก็ระบายสีให้สวยงาม ปอปลาอ่านว่าปอนะคะ ก็จะมีรูปปลาอยู่ข้างๆ ออ่างอ่านว่าอก็จะมีรูปออ่างมีอ่างนะคะ อยู่ข้างๆ แล้วก็ บอใบไม้อ่านว่าบอก็จะมีใบไม้นะคะ ดอเด็กอ่านว่าดอก็จะมีตัว เด็กอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งใบงานนักเรียนทำแล้ว ในวันที่เปิดเรียนนักเรียนก็รวบรวมมาส่งคุณครูแล้วคุณครูก็จะทำเป็นแฟ้มสะสมผลงาน แฟ้มสะสมผลงานให้กับนักเรียนนะคะ ซึ่งวันนี้ คุณครูได้ทำการสอนอักษรกลางเจ็ดตัว ก็เป็นการว่าชั่วโมงนี้จบแล้วนะคะ ให้นักเรียนไปฝึกระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วนักเรียนก็เก็บเป็นผลงานนะคะ แล้วเราก็ค่อยเจอกันใหม่ตอนเปิดโรงเรียนนะคะ อ่า สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคน